สังคมโซเชียล บางคนโพสต์รูปมีความสุข ทั้งที่เมื่อคืนนอนไม่หลับทั้งคืน บางคนโพสต์รูปไปเที่ยว ทั้งที่เมื่อคืนทำงานยังไม่ได้นอน บางคนโพสต์รูปกำลังออกกำลังกาย ทั้งที่ตัวเองกำลังป่วยหนัก บางคนโพสต์รูปทำงานอย่างมีความสุข ทั้งที่ตัวเองเครียดหนักอยู่ทุกวัน บางคนโพสต์รูปมีความสุขอยู่ทุกวัน แต่วันนี้มีแต่เรื่องเศร้า อย่าไปอิจฉาใครเลย เราเห็นเพียงด้านเดียวของเขา เราก็ต่างมีมุมที่ไม่โอเคทั้งนั้น ทุกคนก็ต้องหันมุมที่มันโอเคของตัวเองออกไปให้คนเห็น รวมกระทั่งตัวเราด้วย การยินดีกับสิ่งที่เขาได้มา และการเห็นใจเมื่อเขากำลังไม่มีความสุข ย่อมนำมาถึงความสงบที่แท้จริงของเรา อย่าอิจฉาใครเลย อย่าว่าใครเลย เมื่อถึงเวลามีเท่าไหร่ เราทั้งหลายก็หอบไปไม่ได้อยู่ดี จงพอใจกับปัจจุบัน ทำตัวเราให้มีความสุขได้ด้วยตัวเราเอง อยู่กับสิ่งที่มีดีที่สุดแล้ว